โอเคครับผม ก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้นะครับผมนะ เราผมนะ อยู่กันในเกม Real Racing ภาค3นะครับผมนะ โอเคผมนะ ก็ในวันนี้นะผมนะ ผมนะ ตอนแรกนะครับผมนะ ก็ตอนแรกผมก็จะมาเล่นโหมด multi online player นะผมนะ นี่ในโหมดอันนี้นะครับผม แต่คือผมเจอแต่คนโหดโหดโหดครับ แต่ว่าวันนี้ผมนะครับผมนะฮะจะไปรีวิวรถดีกว่านะครับผมนะ รถตัวนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับผมนะ รถที่ผมจะมารีวิวนะผมนะ เป็นรถรุ่นที่หลายคนก็น่าจะรู้กันผมนะ Chevrolet Motherfucker Excel นะผมนะ นี่ผมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอหาชื่อรถก่อนผมนะ Ford Mustang นะครับ นี่เจอละ นี่นะครับ Ford Mustang GT Premium นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปเล่น2โหมดครับ โหมด Speed Record นะผมนะ แล้วก็โหมด Drag Race นะครับผมนะ เป็นโหมดแข่งทางตรงนะครับผมนะ ก็ในวันนี้นะครับผม ในตอนแรกนะผมนะ ผมจะไปเล่นโหมด Drag Racing ก่อนนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ นี่นะครับ รถที่ผมจะมาแข่งนะครับผมนะ นี่นะครับ เป็นรถ Ford Mustang นะครับผมนะ โอเคนะผมนะ เออ แล้วอย่างนะครับผมนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นข้างบนผมนะ มันที่เห็นตังเยอะแบบนี้ครับ เพราะมันคือเซฟนะผมนะ มันมีคนแจกเซฟแล้วก็ให้มาลงในตัวเกมเอง ผมบอกเลยมันเป็นเซฟที่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรมาผมมา แม่งราชาโปรเปล่านะฮะ เออ นะครับผมนะ ความแรงในรถคันนี้ผมนะ top speed ผมนะ 306 กิโลเมตรนะครับผมนะ โอเคนะครับ โอเคมา เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว โอเค อันนี้เต็มแล้ว อันรถคันนี้ครับผมฮะ ก็ได้อัพมาเต็มแบบ เต็มสูตรแล้วนะครับ โอเค แต่ว่าอย่างแรกผมขอไปเปลี่ยนสีรถก่อนนะครับผมนะ โอเค นี่เดี๋ยวผมเอาเป็นสีแดงนะครับ โคตรเท่โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผม โอเคผมนะ โอเคเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ไปแข่งกันเลยผมนะ ในโหมด Drag นะครับผมนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมนะมันก็มีให้โหลดที่ Play Store เลยนะครับ โอเคมา นี่ Ford Mustang GT Premium นะครับผม เจอคันเดียวกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นฝั่งนี้ เขียว โอเคปะ สับเกียร์ โอ้โห สับเกียร์ สวย สวย ใช่ โอเค ชนะแล้วผมนะ เวลาก็ห่างกันประมาณ1วินะครับ โอเค เอาตาต่อไปเลยนะครับ แบบสับเกียร์โหด โหด โหด โหดจัดเลยนะครับ โอเคปะ ฟึบ โอ้ เมื่อกี้6โอเค สวยนะผมนะ ห่างกันหนึ่ง หนึ่ง เอา1วินะครับ เทมา ตาสุดท้ายผมนะ เพราะตาซานี้ผมก็จะไปเล่นในโหมด Speed Record นะครับ อ้าว โอ้ ชิวๆผมนะ โอเค โอเค ผมแข่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวในตาต่อไปผมนะ ผมก็จะไปแข่งในโหมด Speed Record นะครับผมนะ โอเค นี่นะผม เดี๋ยวผมก็จะไปแข่งนะผมนะ ในโหมด Speed Record นะครับผม โอเค มานะครับผม นี่นะครับผมนะ นี่นะผมนะ Speed Record ผมนะ โอ้ มีโคตรหลายคันเลย ให้แข่งนะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาเป็น Ford Mustang GT Premium ผม โอเคมา โอเคครับผมมา เดี๋ยวผมจะขับเป็น มุมมองอันนี้ แล้วกันนะครับ มันขับง่ายดี นี่เอา มุมมองอันนี้ก็ได้โอเค เบรก โอเคสวย ต้องเอา แรงแรงเลย กูเบรกไม่ทัน ไปยาวเลยยาว ไอคันหน้ามันทำได้200เท่าไหร่วะ211ครับผมนะคันหน้าผมนะ ผมฮะต้องทำได้ให้มันแรงกว่า ให้มันแรงกว่าผมนะได้ top speed ที่เยอะ ที่สุดนะครับ มาตรงเลยอ่ะ โอ้ชน แบบยาว ยาวเตอเลย ไม่ได้ ยังไง ยาวผมนะยาวเคมา200กว่าแล้ว อู้ จบก่อนผมนะผมได้ที่ สามนะครับโอเค เอาใหม่นะครับเอาใหม่ โอเคผมเอาใหม่นะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ ตรงครับผมนะตรง ตรงเลยตรงเลยตรงเลย โอเค สวย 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 เปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ สวยโห ยาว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  โอเค จบแล้วนะที่ ตอนนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้โหทำเวลาได้ไปที่ 237.33 นาทีนะครับผมนะ เวลาที่เยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมนะคะก็ได้เป็นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ดูเลย โอเคนะผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมผมนะ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะผมนะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเลยนะครับผมนะ โอเคผมนะ ก็ในคลิปพรุ่งนี้ผมนะ ผมก็จะมารีวิวผมนะ รถยางอย่างอื่นผมนะ ใน รถฟอลา ลาลี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยผมนะ โอเค สวัสดีครับ